สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับโบอีกแล้วนะคะ กับโบขุมทรัพย์รถบ้านคุณภาพดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับโบนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเรามีรถนะคะสวยๆนะคะ มาแนะนำเลยเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ HYUNDAI H1 นะคะ เครื่องยนต์ 2005 ดีเซลเทอร์โบนะคะ คันนี้นะคะปี 2010 ค่ะ แล้วก็อยากจะบอกเลยจริงๆค่ะว่ารถคันนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับครอบครัวยุคใหม่นะคะ ครอบครัวที่นะคะมีจำนวนคนนะคะที่แบบนั่งได้ 7 ที่นั่งเลย แล้วก็นั่งสบายๆคันใหญ่ประหยัดน้ำมันนะคะ เดินทางได้แบบสะดวกสบายเลยละค่ะนะคะ ส่วนภายในนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูไปชมกันเลยนะคะ เอาละค่ะตะกี้นะคะ ได้บอกเบื้องต้นไปแล้วเนอะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้โบจะพาไปชมข้างในนะคะ ว่าคันนี้นะคะมีความพิเศษแบบไหนนะคะคันนี้ก่อนอื่นเลยเนี่ยอย่างที่บอกค่ะรถนะคะคันนี้เนี่ยเป็น HYUNDAI H1 ใช่ไหมคะเป็นรถตู้เนาะแล้วก็เรื่องระบบไฟฟ้านะคะ ความปลอดภัยจริงๆอ่ะตัว Deluxe มันก็มีครบอย่างที่โบบอกนะคะ หน้าจอทีวี แต่ที่มันพิเศษไปมากกว่านั้นนะคะ เดิมทีอ่ะตัว H1 นะคะ Deluxe เนี่ย คันนี้เองเนี่ยเป็น 11 ที่นั่งนะคะ แต่ลูกค้าเจ้าของเดิมอะค่ะเขาไปเปลี่ยนเบาะมาเป็นเบาะ VIP นะคะ แล้วก็รถเบาะ VIP ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยมูลค่าของเบาะก็ร่วมๆ 100,000 บาทเลยนะคะสำหรับถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ต้องการหารถที่เป็นครอบครัว 7 ที่นั่งขนาดใหญ่นั่งสบายแบบนี้เนี่ยโบแนะนำคันนี้เลยละค่ะ เพราะว่าถ้าลูกค้าไปเปลี่ยนเองอะลูกค้าก็ต้องแบบจ่ายเงินเพิ่มอีก100,000แต่ว่าถ้ามาซื้อคันนี้นะคะรถตู้แบบนี้ความคุ้มค่าค่ะ ถือว่าครบครันจริงๆเลยนะคะเดี๋ยวโบจะขึ้นไปนั่งให้ดู คันนี้นะคะนั่งแบบสบายมากเลยนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังนะคะ เป็น7ที่นั่ง นี่นะคะเบาะนั่งสบายมากนะคะแล้วเลื่อนเบาะด้านนี้ ส่วนตรงนี้นะคะก็สามารถปรับ นี่นะคะแบบสบายมากเลย แล้วก็มีทีวีดูด้านในนะคะ คนที่นั่งอยู่แบบ จะเดินทางนะคะ จะนั่งเป็นแบบหรือจะซื้อเป็นรถผู้บริหารอันนี้ก็ไม่ติดกันเนาะแล้วก็ส่วนถ้าเกิดใครนะคะ จะซื้อไปแบบต่างจังหวัดโบบอกเลยโอ้โหนั่งแบบสบายจริงค่ะเดี๋ยวโบเอนเบาะให้ดูอีกทีหนึ่งโอ้โหสบายสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ข้างในขนาดเลื่อนเบาะจนสุดแล้วนะกว้างขวางและขออนุญาตนะคะ ก็ยังแบบวางเท้าได้ สบายมากๆเลยทีเดียวโอ้โห คันนี้นะคะบอกเลยว่าถ้าไม่ซื้อนะไม่ได้จริงๆเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะรถซื้อรถมือสองมีข้อดีตรงนี้แหละค่ะ เพราะว่ารถนะคะไม่ต้องไปเปลี่ยนเบาะไม่ต้องไป จ่ายเงินเพิ่ม แต่ว่าได้อะไรที่มันครบหมดแล้วแบบนี้ลูกค้าต้องเข้ามานะคะ เอาละค่ะตะกี้นะชมภายในกันไปแล้วนะ วันนี้เดี๋ยวโบจะพามาดูด้านหลัง เป็นไงคะด้านหลังนะรถตู้ Hyundai H1 นะคะ บอกเลยว่าเก็บของได้เยอะมากๆเลย ถ้าเกิดใครที่จะแบบไปต่างจังหวัดนะ มีแผนไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวภูเขาอะไรอย่างนี้นะ ของสัมภาระนะคะ สามารถเก็บได้แล้วก็เบาะนะคะก็นะคะพับได้ด้วยถ้าเกิดว่านั่งไม่เต็มพื้นที่ แต่ถ้านั่งเต็มพื้นที่7ที่นั่งแบบนี้ บอกเลยจริงๆแล้วค่ะว่าแบบ กว้างมากเลยจริงๆนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคะรถ H1 เนี่ยมีดีตรงที่นะคะ นอกเหนือจากว่าเราจะเก็บของด้านหลังตรงนี้แล้วใช่ไหม ตามพื้นข้างล่างก็ยังเก็บของได้อีกนะเยอะเยอะเหมาะมากๆเลยกับรถครอบครัวนะคะแอร์ก็มีแบบครบนะคะ3ตอนอย่างนี้ เอาเป็นว่านะคะ ไม่มีไม่ได้แล้วจริงๆนะคะ ถ้าปีใหม่ใครยังไม่มีรถไปเที่ยวนะคะ บอกเลยว่าก็ต้องเป็นคันนี้แหละค่ะที่จะต้องนะคะ เอาไปเที่ยวให้ได้เลยล่ะค่ะ จากที่ทั้งหมดนะคะโบได้แนะนำรถคันนี้ไปนะคะ HYUNDAI H1 นะคะ ปี 2010 เครื่องยนต์ 2,500 ดีเซลเทอร์โบนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ทางเรานะคะขายราคาเพียงแค่ 579,000 นะคะ กับเบาะ VIP มูลค่า 100,000 บาทแล้วทีเดียวละค่ะสำหรับนะคะนอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ ทางเราเองนะคะยังมีโปรโมชั่นดีๆให้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ออกรถกับเราวันนี้นะคะ คันนี้นะคะทางเรานะคะ เติมน้ำมันให้เต็มถังนะคะ พร้อมบริการนะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ นอกเหนือไปกว่านั้น เรายังนะคะมีรับประกันให้นะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะ ระบบเกียร์แล้วก็กล่อง ECU นะคะให้ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรนั่นเองละค่ะนะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่รู้จักนะคะว่าขุมทรัพย์นะคะ เราอยู่ที่ไหนนะคะขุมทรัพย์นะคะ รถบ้านคุณภาพดีนะคะ เราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ให้สังเกตได้เลยนะคะว่าอยู่ตรงข้ามนะคะกับทางด่วนนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปทางด่วนจตุจักรนะคะ รวมถึงนะคะ ถ้าเป็นฝั่งขาเข้านะคะ จะอยู่ก่อนถึงปากซอยสวนผักนั่นเองล่ะค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครนะคะเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ เห็นโพสต์นี้แล้วนะคะ ลูกค้านะคะตัดสินใจนะคะ ติดต่อเข้ามานะคะ เรามีแคมเปญพิเศษนะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ขอเพียงคุณแค่ทัก inbox เรามาค่ะนะคะ แล้วเรานะคะจะมีเงื่อนไขดีๆนะคะ ให้กับลูกค้าทุกๆท่านเลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆ ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย